สวัสดีครับ พบกับ CC YouTube Thailand วันนี้จะพามา ชมบรรยากาศการตกปลานะครับ ตกปลาที่ เกาะกูดครับอ่าวพร้าวที่สะพาน ใครมีเบ็ดมาเที่ยว เกาะกูดปุ๊บเอาเบ็ดมาได้นะครับ แล้วก็ตกปลา ตกเสร็จเดี๋ยวถ้าได้ปลาก็เอาไปย่าง <laughs> ตั้งแต่ตกมานะครับ ได้มาแล้ว โอ้ยตั้ง หลายตัวนะครับ แต่ปล่อยลงไปทะเลเลยนะ <laughs> ปล่อยลงไปแล้ว ไหนจะได้ไหมเนี่ย สงสัยผมว่ามันไม่ชอบกินเหยื่อปลอมแน่เลยเป็นหลักมัน <laughs> นี่ครับ อันนี้นะครับ ไปทางนี้ชายหาดนะครับ ตกตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมว่าทางนี้น่าจะมีนะ ทางนี้น่าจะตกปลา นี่ ดูนี่ครับ ก่อนการตกปลานี่ เห็นไหมครับ มีกี่ตัวไม่รู้ แอบมาดู นี่ พี่ดูอันนี้เรียกตัวอะไรครับ ปลาอะไรครับเนี่ย
มีปัก
ปัก
ดำน้ำ
ปักดำน้ำ อันนี้ อันนี้ครับ
อันนี้ popper
โอ้มีชื่อเรียกโอ้เรียกยากเลยตกปลาไม่เป็นไม่รู้จักเลยเนี่ย อันนี้
อันนี้ก็ popper
popper เดี๋ยวอันนี้หมดเลยครับเนี่ย
อันนี้ปักเหมือนกัน
ปักเนี่ยปัก เดี๋ยว ยังมีหลายตัวเอาอันนี้ดีกว่า ไอ้พวก popper ไอ้ปักเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้จักเนี่ยว่าทำอะไรครับเนี่ยตกยังไงครับ
อันนี้ตัวนี้มันจะดำน้ำ
อ๋อ
ลักษณะองศาลิ้นมันจะดำน้ำได้เมตรหนึ่ง50 เซนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้ว
ถ้าเกิดลิ้น
เวลาที่เราหมุนใช่ไหมเมตรหนึ่งเนี่ยอ๋อครับ
ใช่
แล้วไอ้นี่พวกนี้ครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ popper
แล้วมัน
ตัวนี้จะเป็นเหยื่อผิวน้ำ
อ๋อ อันไหนเหยื่อใต้น้ำครับเหยื่อใต้น้ำ
นี่แหละฟักลิ้นน่ะ มันมีลิ้น
ผมว่าเนี่ยเอาเหยื่อใต้น้ำเนี่ยผมว่ามันน่ากิน เพราะว่า ตอนนั้นน่ะ ทิ้งเบ็ดไว้เฉยๆอ่ะแล้วมันจมอยู่ในใต้น้ำเนาะแป๊บเดียวเอง ปลาไอ้เขาเรียกอะไรกระลังแดงกินเฉย เดี๋ยวไม่รู้จะได้สักตัวไหมเนี่ย อาหารเย็น เย็นนี้ครับนี่ ตะวันตกดินไปแล้วครับอยู่ลับเขาไปแล้วครับ ปลาย่างสักตัวนึงแม่ น้ำจิ้มเด็ดๆน้ำอร่อยอร่อย เฮ้ยข้างในมีเป็นบ้าง โอ้
นั่น
ข้างในเนี่ยข้างในมันมีแวบๆๆๆเนี่ย มีตัวไอ้นี่ด้วยเนี่ย ข้างในมันมีตัวไอ้อะไรตะกั่วมันอยู่ข้างใน
ผมบอกแล้วอย่าทิ้งขยะลงทะเล
เอา ได้แล้วหนึ่งตัว นี่โอ้ ครับปลาตัวใหญ่มากเลยครับ ขอความร่วมมือนะครับทุกท่าน นะครับที่มาเที่ยวนะครับ ขอ รบกวนช่วยกันอนุรักษ์นิดนึงนะครับอย่าให้มันมีแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้ำทะเล เราจะใสสะอาด อยู่เสมอ ถ้าไม่มีขยะพวกนี้นะครับ ช่วยๆกันนะครับ ได้ปลามาหนึ่งตัวนี้ครับเดี๋ยวเอาไปต้มกิน เดี๋ยวฮะอันนี้วางปลาเหยื่อไว้ก่อน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่วันนี้ก็ไลฟ์สาระอีกตามเคยแต่มีสาระนะครับ ดูการตกปลาสำหรับคนที่ชื่นชอบการตกปลา มี สะพานให้ตกปลามีทะเลให้เล่นน้ำ มีเรือให้พาย อากาศยามทะเลยามเย็นๆน้ำใสๆครับช่วงนี้ครับนี่เป็นหน้าฝนนะครับแต่ไม่ฝนไม่ตกมัน หลายวันแล้วครับ 2-3 วันแล้ว น้ำใสปิ้งเลย เล่นน้ำได้ น้ำอย่างใสเลยครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาไม่มีปลาด้วยมีปลา รอจากทะเลครับรอจากคลองแห่งนี้ เนี่ยเป็นกีฬานะครับ บริหารข้อมือแน่นอนเลย ข้อมือไม่มีติดแน่นอน เป็นเหยื่อกันเป็นเหยื่อกัน ขณะนี้เราได้อะไรไง ได้ทดลองเหยื่อไปแล้วนะครับแต่ หลายตัวแล้วแสดงว่า <laughs> ต้องปรับ นี่ไง ต้องปรับ กลยุทธ์ใหม่ รอยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาและไม่มีปลา อย่าลืมกดติดตามนะครับ CC YouTube Thailand ครับมีสาระและก็ไร้สาระแล้วก็ ทั่วไป สัพเพเหระพูดคุยกันนะครับมีคอมเมนต์มี ทักทายกันก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ ใต้ล่างก็คอมเมนต์ไว้นะครับพูดคุยกันนะครับ ก็จะแนะนำนะครับมีหลายๆอย่างนะครับถ้าสิ่งไหนตอบไม่ได้ผมก็จะไปหาผู้เชี่ยวชาญ มาช่วยตอบนะครับมีทั้งสาระและไม่มีสาระครับก็อย่าลืมครับกดติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ นี่ครับ ผ่านผมเดินผ่านหายไปแป๊บเดียว กลับมา นี่ ปลา ปลาครับเรียกปลาอะไรครับปลากระลังแดง นะ
รังแดง
นี่แหละครับไปต้มยำอร่อยนะ นี่ตกตรงนี้เลยผมหายไปแป๊บเดียวโอ้โหดูตัวยังใหญ่เลย เห็นปลาไหมครับ เกือบจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เกือบไม่ได้รีวิว ดีนะยังได้ไม่น่าไม่เสียชื่อ CC YouTube Thailand <laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสาก
ปลาสาก
ลูกมันลูกมัน
ลูกปลาสาก สองตัวแล้ว